มาอีกแล้วนะคะ อีกคลิปหนึ่งค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นผ้าลายสับปะรดนะคะ สีน้ำตาลทอง สับปะรดนี่น่าจะออกเป็นสับปะรดเป็นลูกๆอ่ะ ลูกสับปะรดนะคะ ก็งดงามอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าผืนนี้จะไม่มีเชิงบนค่ะ สังเกตไหมคะ เชิงล่างเนี่ยจะมีเป็นสีขาวๆอะค่ะ เชิงล่างมีสีขาวๆ ก็อีกแบบหนึ่งนะคะ ของความสวยงามของเชิงล่าง ซึ่งสีจะตัดกันระหว่างสีแดงกับสีทองทองของลายสับปะรดนะคะ จะทำให้เด่นตรงเชิงด้วยอะค่ะ แล้วก็สีของสับปะรดเป็นลูกสับปะรดอะนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลทองด้วยค่ะ ก็แล้วก็คลุมคือแบบว่าล้อมรอบไปด้วยโคมอะค่ะ ซึ่งแต่ละแต่ละลูกแต่ละลูกของสับปะรดนะคะ ล้อมรอบด้วยโคม เก๋อีกแบบหนึ่งเลยนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ แล้วก็ใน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 ลายของสับปะรดในลูกของสับปะรดน่ะแซมด้วยพื้นสีเขียว เออก็แปลกอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่าแจ็คก็เพิ่งเคยเจอลายสับปะรดแบบนี้ค่ะ ที่เป็นลูกๆอะค่ะ ก็แจ็คว่าก็เก๋ไก๋อีกแบบหนึ่งเลยนะคะ แต่ก็อยู่ที่ความชอบอีกทีหนึ่งนะคะ ผ้าหนาด้วยนะคะ ไหมที่ใช้ก็จะเป็นไหมจุนเหมือนกันค่ะ กับกับผืนแรกนะคะ ที่ที่ออกคลิปวันนี้นะคะ ก็ก็เป็นไหมจุนที่อย่างอย่างอธิบายบอกคือไหมจุนเนี่ยจะเป็นไหมที่เป็นเป็นเลี้ยงจากตัวไหมแท้ๆเหมือนกันค่ะ แต่ว่าผ่านการเอ่อผ่านการสาวด้วยการใช้เครื่องอะค่ะ ก็เลยทางนี้ก็เลยจะเรียกว่าเป็นไหมจุน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไหมบ้านก็จะเป็นสาวด้วยมือค่ะนะคะ ความแตกต่างก็จะเป็นตรงนี้ แต่ว่าเรียกไหมแท้กันเหมือนกันค่ะนะคะ แล้วก็สีที่ออกมานะคะ ถ้าดูตามเต็มผืนแบบนี้สีจะออกเป็นน้ำตาลทองค่ะนะคะ แล้วก็มีเชิงล่างเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ แต่ว่าในลักษณะเชิงอย่างที่บอกสวยงามที่เป็นสีขาวๆอะค่ะนะคะ ชอบไหมคะ ลายสับปะรดน้ำตาลทองนะคะ แอดไลน์คุยกันได้ก่อนเลยนะคะ ยังไม่ซื้อก็รอตัดสินใจอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ เพียงถามรายละเอียดกับแจ็คก่อนก็ได้ค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่รับชมนะคะ ขอบคุณอย่างที่สุดเลย เสียสละเวลาอย่างดีเลยค่ะ ที่มาชมคลิปนะคะ คลิปนี้ก็ไม่นานค่ะ ประมาณสามนาทีนะคะ เชิงค่ะ แจ็คเน้นเชิงให้ดูนะคะ ดูช้าๆไปนิดนึงนะคะ เผื่อจะตัดสินใจได้ค่ะ ขอบคุณที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ